สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หม่ำก็ มาเล่นที่สวนนะคะ มา เอาไม้ปั่นหูมาด้วย มาช่วยเขา ผสมเกสรนะคะ พวกดอกพริกดอกมะเขืออะไรจิ้มจิ้มไป ช่วยเขา เขาจะได้ ติดลูกเยอะๆนะคะ นี่มะเขือหม่ำก็ทำแล้วเรียบร้อย อันนี้ทำเสร็จไปละ ก็จะมาเก็บมะเขือเทศกัน นี่ แดงแล้ว ถ้าเราไม่เก็บเนี่ย ถ้าฝนตกแล้วเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ แบบนี้เอาไปวางที่บ้านเดี๋ยวมันก็แดงให้ เอาเก็บใส่ถุง นี่ ลูกนี้ ลูกนี้แดงแล้ว ลูกนี้อีกสักลูกหนึ่ง แล้วก็เดินไปเก็บลูกใหญ่ เดินไปเก็บลูกใหญ่กัน ลูกใหญ่เก็บไปลูกนึง แล้ววันนี้ อุ้ย แล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะมาแต่งต้น อ้าว อันนี้กระเจี๊ยบ แหม่มตัดแล้ว ตัดกระเจี๊ยบนะคะ ได้กระเจี๊ยบอีกหนึ่ง นี่ก็เป็นต้นผักชีที่แหม่มเก็บไว้ให้มันทำพันธุ์นะคะ ให้มันแก่เนี่ย ติดเม็ดละ ส่วนนี้ก็ผักชีที่เหลือเอาไว้กิน ต้นนี้มันจะเริ่มแก่แล้วนะคะ เราต้องถอนนะ เพราะว่าถ้าไม่ถอนเนี่ย เดี๋ยวรากมันจะไม่หอมแล้ว อันนี้แหม่มปลูกไว้กินรากนะคะ แหม่มก็ต้องถอนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่แล้ว ต้องรีบถอน ต้นอื่นก็ยังเล็กๆอยู่ก็เก็บไว้ก่อน คะน้า เดี๋ยวตัดคะน้าไปสัก2ต้นไปผัดกินตอนกลางวันดีกว่า ปุ๊บ แห่อย่างอ่อนเลย ตรงนี้อีกต้นนึง แล้วก็ปล่อยโคนมันทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ เดี๋ยวประมาณสักเดือน8เดือน9เดี๋ยวมันก็งอกให้เรากินอีก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแหม่มได้ผักอะไรบ้าง นี่ แหม่มตัดผักคะน้ามา แล้วก็นี่เป็น กะเพรา อันนี้เป็นผักกะเพรา เดี๋ยวเทถุงก่อน <laughs> ได้อะไรมาบ้าง ว้าว อันนี้ โหระพา เดี๋ยวแยกไว้ก่อน ปนกัน โหระพาอยู่อันนี้ มันมีแมงลักด้วยแหละ เดี๋ยวมันจะปนกัน หน้าตาก็คล้ายกันอีกนะ แหม่มก็จะเอาไปผัดเก็บไว้นะคะ ใส่ไว้กินตอนหน้าหนาว คราวนี้ก็มีกินตลอดทั้งปีแล้ว นี่เยอะเลย โหระพาจะออกก้านม่วงๆหน่อย โอ้ได้เยอะเหมือนกัน กลางวันนี้ทำอะไรดีเนาะ จะทำ ปลาหมึกผัด น้ำพริกเผาดีหรือเปล่านะ ใส่โหระพาด้วย นี่โหระพาเยอะเลย ก็ ที่เหลือนี้นะคะ เป็นแมงลัก แหม่มก็ได้แมงลักมาเยอะเลย แล้วก็ มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเปราะ หนึ่งลูก กระเจี๊ยบ แล้วก็แตง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหม่มก็จะเอาแบ่งไปกินกับน้ำพริก นะ แล้วก็ แมงลักก็เดี๋ยวต้มแช่แข็งไว้เหมือนเดิม เอาไว้ใส่พวก แกงเลียงนะคะ นี่ เห็นผักไหม วันนี้ก็ได้ โหระพา กะเพรา คะน้า แมงลัก แล้วก็ มะเขือเทศ กระเจี๊ยบ มะเขือเปราะ แล้วก็ แตงร้าน <laughs> ค่ะ เดี๋ยววันหลังแหม่มจะพาไปเข้าสวนอีกนะคะ